สวัสดีค่ะ เด็กๆมาพบกับคุณครูสายชั้นอนุบาลสองในหน่วยวันขึ้นปีใหม่ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สัปดาห์หน้าก็เป็นปีใหม่แล้วนะคะเด็กๆ คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง วันนี้คุณครูพิมพ์มีเพลงรำวงปีใหม่มาฝากให้เด็กๆร้องและรำวงไปพร้อมๆกับคุณครูพิมพ์ค่ะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงของสุนทราภรณ์ค่ะเด็กๆ ใครพร้อมแล้วไปกันเลย คุณครูพิมพ์จะมาสอนเด็กๆนะคะทำท่าทางตั้งวงในการรำวงนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ แบมือออกนะคะ แล้วก็นำนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ จับจีบกันไว้แบบนี้นะคะ ส่วนนิ้วกลางนางก้อยที่เหลือกางนิ้วออกแบบนี้ และนำมาตั้งไว้บริเวณสะดือของเด็กๆนะคะ อีกมือนึงให้เด็กๆนะคะ พับนิ้วโป้งเข้ามานะคะ แล้วก็ ตั้งวงเอาไว้แบบนี้ตรงประมาณคิ้วของเด็กๆนะคะ ในเวลาสลับเด็กๆก็สลับแล้วก็จีบโป้งกับชี้นะคะ มาอยู่ข้างล่างและข้างบนก็คือตั้งวงขึ้นนะคะ สลับกันไปแบบนี้นะคะเด็กๆ ส่วนอีกท่าหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆนะคะ กางมือทั้งสองข้างออกนะคะ แล้วก็พับนิ้วโป้งเข้ามานิดนึงนะคะ แล้วก็ไปข้างหน้า ไปข้างหลัง ไปข้างหน้า ไปข้างหลัง ไปข้างหน้า ไปข้างหลัง แบบนี้ค่ะ เลรารำนะคะ ให้เด็กๆ ย่ำเท้าด้วยนะคะ ไปค่ะ เราไปรำวงกันค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็กลับมาพบกับคุณครูเก๋นะคะ เมื่อกี้เด็กๆ ได้รำวงปีใหม่กับครูพิมพ์ไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูเก๋จะพาเด็กๆ มารู้จักความเป็นมา และความสำคัญของวันขึ้นปีใหม่ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ความเป็นมาของวันขึ้นปีใหม่ วันขึ้นปีใหม่ คือวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปี แต่เด็กๆทราบหรือไม่ว่า ในอดีตประเทศไทยได้ปรับเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่มาหลายครั้ง จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ใช้วันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่สากลค่ะ วันขึ้นปีใหม่ในประเทศไทยได้ถูกปรับเปลี่ยนมาทั้งหมดสี่ครั้ง ตามปฏิทินการเปลี่ยนแปลงนักษัตริย์ และเดือนตามจันทรคติ เทศกาลวันปีใหม่ ได้จัดเป็นวันเฉลิมฉลองในรูปแบบงานรื่นเริง ครั้งแรกในวันที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เรียกว่าวันตรุษสงกรานต์ เหตุผลที่ราชการเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นหนึ่งมกราคมตามหลักสากล เพื่อยกเลิกการนับปีใหม่ของลัทธิพราหมณ์กับพระพุทธศาสนา โดยใช้วันปีใหม่ตามหลักสากลทั่วโลก ไม่ให้ขัดต่อหลักพระพุทธศาสนาด้านการนับวัน รวมถึงการฟื้นฟูวัฒนธรรม คตินิยม และจารีตประเพณีของชาติไทยค่ะ วันขึ้นปีใหม่ มีความสำคัญคือ เป็นโอกาสอันดีให้ทบทวนตัวเองในกิจกรรมที่ผ่านมาตลอดทั้งปี และวางแผนดำเนินงานต่างๆในปีต่อไป มีกิจกรรมที่เราได้ร่วมกันประกอบพิธีกรรมตามศาสนาของตน เพื่อเริ่มต้นปีใหม่ ครอบครัวได้พบปะกันพร้อมหน้า เป็นโอกาสอันดีส่งคำอวยพรแก่เพื่อนฝูง ญาติมิตร เพื่อส่งมอบความสุข และสานสัมพันธ์ไมตรีที่ดีต่อกันค่ะ
เมื่อกี้เด็กๆ ได้รู้จักความเป็นมาและความสำคัญของวันขึ้นปีใหม่แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆ จะได้ไปเรียนรู้ว่ากิจกรรมวันขึ้นปีใหม่เนี่ยมีอะไรบ้าง คุณนุกพร้อมแล้วนะคะเด็กๆ ไปเรียนรู้กับคุณนุกกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นะคะเด็กๆก็ได้ไปพบกับคุณครูเก๋กันมาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูนุกก็จะมาพูดถึงกิจกรรมที่ทำในวันปีใหม่นะคะอ่ะอย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะมักที่จะไปทำบุญตักบาตรกันใช่ไหมคะเด็กๆเข้าวัดหรือว่าปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนาที่เด็กๆนับถือกันนั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการอะไรคะเด็กๆอ่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีใช่ไหมคะ เพื่อให้ทั้งปีเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็จะมีการซื้อดอกไม้สวยๆ ซื้อของตกแต่งบ้านสวยๆเนี่ยเพื่อตกแต่งบ้านกัน เพื่อจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ รับประทานอาหารกันในครอบครัวค่ะ เราอาจจะมีการแลกเปลี่ยนของขวัญกันเล็กๆน้อยๆนะคะ และส่งคำอวยพรให้แก่กันค่ะ เช่น สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอให้เด็กๆเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะตลอดทั้งปีเลย อย่างนี้เป็นต้นค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือการกราบขอพรจากผู้ใหญ่ในครอบครัวค่ะ หรือผู้ใหญ่ที่เด็กเคารพนับถือนะคะ คนส่วนใหญ่นะคะ มักจะนำของขวัญวันปีใหม่นะคะ ไปมอบให้แก่ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ เพื่อแสดงความปรารถนาดี และความเคารพเนื่องในวันขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักกิจกรรมที่เรามักจะทำในวันขึ้นปีใหม่กันแล้วนะคะ ต่อไปวันนี้คุณครูจำมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นอีกแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับครูจำกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจำก็มีเกมสนุกๆ มาให้เด็กๆได้เล่นเหมือนเช่นเคยนะคะ ชื่อเกม ทายซิอะไรเอ่ย โดยที่คุณครูค่ะจะมีรูปภาพเงาปริศนานะคะ มาให้เด็กๆได้ทายกันว่าอะไรอยู่ในกล่องของขวัญค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อะไรเอ่ย ขนฟูนุ่ม เด็กๆชอบอุ้ม มารุมเล่นกัน เด็กๆลองทายกันดูนะคะ ว่าอะไรเอ่ยอยู่ในกล่องของขวัญค่ะและคำตอบที่ถูกต้องคือ ตุ๊กตาหมีนั่นเองค่ะ เด็กๆ ข้อที่สองนะคะ อะไรเอ่ย วิ่งอยู่บนราง แล่นไปตามทาง ร้องดังปูนปูน เด็กๆลองทายกันดูนะคะ ว่าอะไรเอ่ย อยู่ในกล่องของขวัญค่ะและคำตอบที่ถูกต้องคือ รถไฟของเล่นนั่นเองค่ะ เด็กๆ ต่อไปข้อที่สามนะคะ อะไรเอ่ย ฉันคือของกิน รสชาติหวานลิ้น น่ากินจังเลย เด็กๆลองทายกันดูนะคะ ว่าอะไรเอ่ย อยู่ในกล่องของขวัญค่ะและคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ คัพเค้กนั่นเองค่ะ ว้าว น่ากินมากๆเลยค่ะ เด็กๆ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะคะ อะไรเอ่ย เอาไว้ใส่ของ เด็กๆชอบมอง สะพายไปมา เด็กๆลองทายกันดูนะคะ ว่าอะไรเอ่ย อยู่ในกล่องของขวัญค่ะคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ กระเป๋าเป้นั่นเองค่ะ เด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูสายชั้นอนุบาลสองแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะเด็กๆ